ผ้าพันคอ WBG Limited Edition ป่านี้ที่ฉันรักนะฮะตอนนี้อยู่ในมือของคุณป๊อปปี้แล้วนะฮะ
ค่ะ นี่เลยค่ะจริงๆผืนใหญ่มากเลยนะคะ
นี่ ผืนใหญ่ฮะเห็นไหมป่านี้ที่ฉันรักเป็นลายป่าเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวป๊อปปี้กางเต็มๆให้ดูนะฮะ
สวยมาก
กางเต็มๆให้ดูนะฮะก็จะก็จะปิดปิดตัวปิดหน้าป๊อปปี้เลยอ่ะ
นี่ โอ้โฮ <chuckles> ปิดไปเลยค่ะ ใหญ่มาก
อ่ะยกขึ้นมาสูงๆหน่อยนะฮะนี่ฮะ แล้วยังอยู่ในช่วงแบบยังไม่พ้นโต๊ะเลยท่านผู้ชมฮะใหญ่มาก
ค่ะ อันนี้คือสุดแขนแล้วนะคะ
ใช่ นี่ครับ
สวยมากจริง ๆ
อันนี้ก็เป็นของทางมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์คือมูลนิธินี้นะฮะทางด้านบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน
ค่ะ
ให้การสนับสนุนนะครับให้มูลนิธินี้ได้บริหารจัดการทรัพยากรน้ำในชุมชนเกษตรกรเพชรน้ำหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนาโครงสร้างเชื่อมโยงระบบน้ำในพื้นที่พร้อมระบบการกระจายน้ำในแปลงเกษตรผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่สร้างห้องเย็นที่เก็บและบรรจุผลผลิตพร้อมจัดส่งขายถึงตลาดโดยไม่ต้องผ่านคนกลางสนับสนุนสร้างหอเก็บน้ำต่างระดับเพื่อกระจายแจกจ่ายน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกกว่าห้าร้อยไร่ช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยมีน้ำเพียงพอที่จะผลิตพืชผลพลิกฟื้นผืนดินที่แห้งแล้งสู่ความอุดมสมบูรณ์สร้างรายได้ให้ชาวชุมชนสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนนะครับผ้าพันคอ WBG Limited Edition ป่านี้ที่ฉันรักเป็นผลงานแห่งความภาคภูมิใจอีกหนึ่งชิ้นที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อนำรายได้ทั้งหมดที่เราจำหน่ายได้ไปสนับสนุนการดำเนินงานให้กับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
นะครับนำไปใช้จ่ายในกิจการบริหารจัดการน้ำชุมชนต่อไปผ้าพันคอผืนนี้นะครับผลิตจากเนื้อผ้าซิลซาตินนะสแปนเด็กให้สัมผัสที่นุ่มลื่นเงางามคล้ายผ้าไหมมีน้ำหนักทิ้งตัวได้ดีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะสามฟุตนะฮะขนาด เก้าสิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนใหญ่มากนะฮะบรรจุในกล่องสีน้ำเงินสวยงามนะฮะ เหมาะกับการมอบเป็นของขวัญสำหรับคนพิเศษจำหน่ายเพียงราคาผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนี่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะห่มตัวนางแบบคนนี้ได้แบบเก๋ไก๋เลยอ่ะเห็นไหมฮะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
แล้วผ้า ค่ะ
นี่
แล้วผ้านี้ก็เย็นสบายด้วยนะคะพี่กนก
ใช่ และการออกแบบนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากความรักความหวงแหนที่สัตว์น้อยใหญ่มีต่อผืนป่าถือเป็นทุกอย่างของสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหารเป็นชีวิตเป็นลมหายใจ คือป่าป่าเนี่ยเป็นบ้านของสัตว์
ค่ะ
นะครับเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจอ่ะเดี๋ยวป๊อปปี้ชูอีกทีนี่คือบ้านของเขาเห็นไหมฮะ แล้วก็มีสิงสาราสัตว์อยู่นะครับ ป่าเนี่ยคือบ้านบ้านคือทุกอย่างของสัตว์นะครับ นี่เป็นเป็นเสือดาวนะฮะ เป็นเสือดาวเป็นตัวแทนของสัตว์ป่าที่อยู่ร่วมกันกับธรรมชาติสร้างชีวิตให้เป็นสุขมีดอกกุหลาบสีแดงนะครับซึ่งเป็นตัวแทนความมีชีวิตชีวาและความรักที่มีร่วมกันท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อผ้าพันคอ WBG Limited Collection ป่านี้ที่ฉันรักในราคาผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเพื่อร่วมสนับสนุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ท่านผู้ชมฮะ ศ ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เก้า แปด แปด เบอร์นี้คืนนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ท่านโทรศัพท์ไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือจะทางเว็บไซต์นะครับก็ได้ฮะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู บี จี เอ่อ Waterlife Life นะฮะ dot bentoweb dot com ไลน์ก็มีฮะ at ไอ ซี ซี shopping
ค่ะ
เห็นไหมฮะ โทรศัพท์ไปได้คืนนี้ตลอดทั้งคืนนะฮะยันเช้าครับ จะให้ดูตัวอย่างนะฮะ มีลูกค้ากิตติมศักดิ์ท่านหนึ่ง
ค่ะ
เวลาเรานำคอลเลกชันผ้าพันคอสวยๆจาก ดับเบิลยู บี จี เนี่ย ลูกค้าท่านนี้เนี่ยสั่งไปไม่เคยขาด และไม่ได้สั่งผืนเดียวนะป๊อปปี้
อืม
นะฮะสั่งแบบ จะกี่ผืนก็ไม่ทราบ แต่สามารถไปทำเป็นแบบนี้ได้นะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ
โอ้โฮ
อ่าเห็นไหมฮะ
ทำเป็นชุดได้เลย
เอาเป็นเสื้อทำเป็นเสื้อแบบ
ค่ะ
นี่ นี่จากผ้าพันคอ ดับเบิลยู บี จี ทั้งสิ้นนะฮะ
และเหมาะกับสภาพอากาศร้อน ๆ ช่วงนี้ด้วยนะคะ
ใช่
เพราะว่าผ้าเนี่ยเย็นสบายแล้วก็ระบายอากาศดีด้วย
นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ
โอ้โฮ
ยังไม่หมดนะยังนี่ดูสิฮะ
สวยมากเลยนะคะ
อันนี้คือล้วนแล้วแต่เป็นลายที่เราเคยนำเสนอต่อท่านผู้ชมนะฮะ แล้วท่านผู้ชมท่านนี้เนี่ยสั่งซื้อไปตัดเป็นเสื้อคลุมยาวเลยนะฮะ
ค่ะ
ยาวเลยฮะ ลูกค้าท่านนี้ก็คืออาจารย์เสรีวงษ์มณฑา
อืม
ด็อกเตอร์เสรีวงษ์มณฑาดูสิฮะ และอาจารย์ออกแบบเองนะฮะ
ค่ะ
เวลาเราเห็นอาจารย์มาที่ห้องส่งเนี่ยอาจารย์ก็จะมาในชุดแบบ
พลิ้ว ๆใช
พลิ้วๆ
่
ผ้าเป็นอย่างนี้เลยฮะเป็นผ้าซาติน
คืออาจารย์มาแต่ละครั้งนี่คือมีเอกลักษณ์มากเลยนะคะ
ใช่ซิลซาตินอาจารย์ชอบมาก คือถือว่าเราได้ช่วยเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนผ่านทางมูลนิธิอุทกพัฒน์นะฮะ
ค่ะ อืม
ซื้อเนี่ยหลายผืนนะฮะ
ใหญ่มาก
แล้วอาจารย์ก็ออกแบบเองตัดเป็นชุดเลยนะฮะ
ค่ะ
และใส่สบายฮะ ใส่ยิ่งหน้าเนี่ยมีนาเมษาเนี่ยใส่สบายเลย
เหมาะเลยค่ะ
เหมาะมากนะครับขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะฮะที่ช่วยกันนะครับ